ไมค์สวยมาก ทุกคนพี่ไมค์สวยมากงง โอ้ สวยมาก เอาดีๆแฮนนา ออมอ้าวหายไปไหน อ๋อหน้าปก queen ทุกคน เออมีความ queen อะ สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้เราก็จะมา reaction กันอีกแล้ว ซึ่งเราเอาแมวมาด้วย โอเค วันนี้เราก็จะมา reaction ในเพลงของ โฟร์ อีฟ อีกแล้ว ซึ่งก็ไม่ใช่เพลงใหม่ที่ไหนหรอก แต่ว่าเพลงนี้เป็นเพลงที่ดอนชอบสุดในบั้ม Trick or Treat เลย แต่ว่า ในที่สุดเขาก็ทำ เอ็ม วี ออกมาแล้ว ใช่ ก็คือเพลงภาพหลอนหรือว่า Reels นั่นเอง คือเอาจริงป้าเพลงนี้คืออกหักอะ เออ คือมันเข้ากับเรา เอ๊ะ ไม่ใช่ละ โอเค ก็คือมันเพราะนั่นแหละทุกคน เราก็เลยจะมา react เอ็ม วี กันว่าสาวๆเนี่ยจะมีพระเอก เอ็ม วี ด้วย เออ เราก็จะได้รู้สตอรี่บางอย่างว่า เอ๊ะ ทำไม นางถึงได้เศร้ากันขนาดนั้นเนาะ เออ งั้นเราไปดูกันเถอะเนาะอ่ะปิดกล้องก่อนเร็ว ว้ายว้ายว้ายอย่าทำลายเจ้าของนะ มิวมิวไม่ให้ความร่วมมือเลยอ่ะ ต้องใส่แว่นไหม ใส่เหอะ อุ้ยผู้ชายมาเลยแม่ คือตอนแรกเราว่าเราเดาว่าเป็นแอตลาสแต่เหมือนเขาเฉลยแล้วว่าไม่ใช่ เป็นคนอื่น อ่า เป็นคนอื่นจริงๆไม่สวยมาก ทุกคนพี่ไมค์สวยมาก งง โอ้ยเลิศนางมี story อ่ะขายลิปหนึ่ง อ่าพี่โจ เฮ้ยทุกคนสวยอ่ะ เอาดีๆทุกคนต้องสวยแน่ๆเลยอ่ะ อุ้ยพี่ตาออม เลิศ แซ่บที่สุด เออนางขายลิปนะ เอ็ม วี เนี้ย อ่ามาถึงท่อนไฟ อุ้ย ตักฝนกับผู้ชายหนึ่ง เลิศ โอ้ สวยมาก เอาดีๆแฮนนา แก คือสวยมาก เอาจริง เออ อดีตที่สวยงามนอนหนึ่ง อุยอาอายสวยเหมือนกัน อันนี้ก็สามือใสๆแม่ โอ้โห พัน พัน พันชุดขาวเลิศ โอ้โห คือเต้นแบบกลางสโมกบอมเป็นหนึ่ง ส่วนเนาะสิ่งเนี้ย ขนลุกแล้วอุ้ยพี่ไม้สิพี่ไม้ดาร์กมากเลยอะ โอ้ยนาง สร้างไปหนึ่ง อุ้ยขนลุกอ่ะทุกคนขนลุกมาก โอ้ยของอายสวยมากเหมือนแบบ เรียกว่าอะไร Hotel Del Luna เลยอ่ะ โอ้ยสวยมากเอาดีๆ อุ้ยเหมือนแบบป่าแบบ ฮาโลวีนหนึ่งอ่ะ เออก็คือ Trick or Treat ไงก็มีความฮาโลวีนอยู่สวยมาก สวย โอ้ยของโจลินก็แบบ เอาจริงฉากแต่ละฉากคือปังมาก โอ้ยอันนี้ก็แบบเป็นม่านๆเนาะ โอ้ยเออแต่มีความ dark ขึ้นมาเลยอะ dark ไปเลยสิ ถ้านางแบบเปียกจะเลิศมาก โอ้ยตาออม ในปานหนึ่งสวยมาก พี่ไมค์สวยมากเอาจริงแบบเปิดมาดีมากแล้วแบบ makeup เธอ makeup แบบแซ่บอะ โอ้ยอาอาย สวยมาก อ่าห้องมันเชื่อมกันเหรอยังไงเออห้องนางเชื่อมกัน เฮ้ยมันเป็นเหมือนบล็อกบล็อกอะ ฮะเชื่อมกันหมดเลยเหรอ เฮ้ยดีมาก transition เลิศ โอ้ยเหมือนทุกคนติดอยู่ในกรงอะอะไรอย่างเงี้ย เออขนลุกอะ เฮ้ย โอ้โห สวยมาก ดีอ่ะ เชื่อมไปเลยสิฮะ อืมเป็นไงต่อ ตาออมอ้าวหายไปไหน อ๋อหน้าปก เฮ้ยสวยมาก ขนลุก โหมีท่าอีก แกคือทุกคนอกหักปะเนี่ยเอาดีๆ อ้า ร้องไห้ไปเลยสิคะ โอ้ยดีมาก ขอ freeze แป๊บ คือเขาเรียกว่าอะไรอะ composition ของ ซีนนี้แบบ ไฮ queen ทุกคนเออมีความ queen อะ โอ้ยแล้วแบบแต่พี่มายอยู่ตรงกลางคือสะกด คืออันนี้ เอ็ม วี พี พี่มายเลยภาพหลอนคือสวยมากสวยแบบ กับแฮนนาที่สวยอีกสวยแบบ นางรอนผมแล้วนางแบบอ้ายขนลุกเอาดีๆสวยอะ ปิดไฟแล้วหนึ่งยังไงต่อ อ่าเครดิต อ๋อมันเป็นห้องเลยเว้ยแบบผู้ชายเดินอยู่กลางห้องหนึ่ง อ่ะ Special Thanks for you too ว่าล่ะ ก็คือ เออ เป็น Special เอ็ม วี จริงๆแล้วแบบทำได้ดีมากอ่ะแบบ เออ makeup มันเวอร์อะคือ ชอบทุกคนสวย คือเป็นเพลงที่ชอบอยู่แล้วแล้วแบบพอมี เอ็ม วี แล้วมันว้าวกว่าเดิม คือชอบมากทุกคนแบบ มันมี story บางอย่างเนาะแบบเหมือนแบบ มีภาพหลอนของอดีต แล้วก็ปัจจุบันที่มันมืดลง เออ คือเหมือนอดีตจะมี มีแสงสีที่มันแบบสดใสกว่านี้แต่ว่าพอ move มา part อกหักก็คือมืดมน แบบดิ่งไปจริงๆอ่ะ คือเออ เอ็ม วี มันยิ่งแบบ คือแค่แบบ lyrics ที่ทุกคนแบบร้องเพลงเราแสดงสีหน้าทางแววตาหรือว่า facial expression ก็คืออินแล้วอะแต่พอดู เอ็ม วี แล้วคือแบบ oh my gosh มากจริงๆ แบบเศร้ากว่าเดิมร้อยล้านเท่า แล้วก็ที่ต้องชมเลยคือ ฉาก ฉากทุกคนแบบเล่นใหญ่มาก แล้วมันแบบ มีความฮาโลวีนอะพูดไม่ถูก คือมัน มันเลิศอะทุกคน เนาะ คือ โฟร์อีฟ ไม่เคยทำให้เราผิดหวังจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นเพลงอะไรก็ตาม แล้วเราก็ นั่นแหละ มาชม มาอวย มาอวยต่อไปทุกคน ติดตาม โฟร์อีฟ กันเยอะๆนะ เราก็จะติดตามต่อไป สนับสนุนพวกนางต่อไป แล้วก็ถ้ามีแบบ เอ็ม วี ต่อไปหรือว่า comeback รอบต่อไปก็คือต้องปังกว่านี้แน่ๆ คือ เออ มันแบบแค่หนึ่งปีอะแต่ โฟร์อีฟ คือออกเพลงแบบผุดผุดผุดมาแบบ โอ้โห แล้ว mass เยอะมาก ก็อยากให้เพลงภาพหลอน mass เหมือนกัน เพราะว่าเราชอบมากจริงๆ แบบเพราะอะ เออ ก็นั่นแหละทุกคน และนี่ก็คือ reaction ของ CJDOM ในเพลงภาพหลอน ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะ แล้วก็คลิปหน้าเราจะมา react อะไรอีกก็ฝากติดตามด้วยนะ วันนี้ก็แค่นี้แหละทุกคน บ๊ายบาย